โหลโหลโหล
Ready to hunt?
งงว่ะ จะลากศพเล่นเพื่ออะไรอ่ะ ทำไมไม่ลากไปชุบอ่ะ งงเลยอ่ะ
เป็นฮันเตอร์เหรอ อืมก็ยิงแบบดีๆหน่อยนะโดนลูกเรือเข้า เดี๋ยวแพ้อีกอืม
หมดไป
ขอโทษก็เห็นย้อนหน่อย ก็นึกว่ามีคนตายก็เลยกด เอ้า ก็เห็นย้อนนี่ก็เลยกดแค่นั้น อืม
โอ้ ไม่รู้
ไอ้เหี้ยขาวอ่ะเป็นคนสาปมึงเอาไอ้ขาวไป ไอ้เหี้ยกดกันจังเลยไอ้สัส เแม่งตั้งแต่เกมเมื่อกี้แล้วไอ้เหี้ย
อ่าเมื่อกี้ ไอ้ข่าวเหรอผมนึกว่าไอ้มิ้นท์นะเป็นคนสาปอะเมื่อกี้ อ่าผมเป็นฮันเตอร์เดี๋ยวผมเดินคู่กับสีเหลืองเอง โอเคนะ
ผมเดาให้เดี๋ยวผม
เอา
ไอ้เหี้ยกูว่าเนี่ยกูว่าได้แฝงนะเว้ยไอ้ไอ้มิ้นท์อ่ะมันน่าจะเป็นวิญญาณอ่ะไอ้มิ้นท์อ่ะ เออกูว่ามึงเอามึงเอาน้ำตาลไหมน้ำตาลส้มชมพูอ่ะไอ้น้ำตาลน่าจะแฝง ไอ้ส้มก็น่าจะตะกะ กูว่านะกูว่าชัวร์ร้อยเปอร์
อืมผมบทน้ำตาลไปก่อนอ่ะ ไม่รู้นะไอ้มินบทอะไรอ่ะ แต่มันไม่แก้ด่วนอะน่าจะเป็นวิญญาณมั้งไอ้มินอ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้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 
เราโชว์ วิลเลจไบแจ็คร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่ะมึงเดามึงเดามึงเดาไอ้มีวิญญาณไหมถ้ามึงเป็นไว้ไอ้น้ำตาลไหม
ไอ้เหลืองมุดท่อนะเหลืองมุดท่อ
ว่านั้นเอามึงว่าว่าชมพูไว้ชมพูไว้ชมพูไหม
เอาแค่นี้
บทชมพูไปแล้ว
เออ
อืม คัดบทเลยดีกว่า
ก็ตามที่มึงเห็นน่ะอืมมึงเห็นอะไรล่ะ
ไอ้เหี้ยมึงเอาชมพูไปแม่งเอา speed มาไอ้เหี้ยเนี่ยมึงดูเด็กกูเอากุญแจมาไอ้ทับทิมเอาปุ่มไอ้มิ้นเอาปุ่มอะไอ้กล้วยส้มแบบเป็นวิญญาณไหมกูกูใช้อีกโปรแกรมนึงครับ อ่าเมื่อกี้เมื่อกี้โปรแกรมมันน่าจะเนี่ยแม่งบั๊กไปอ่ะอันเนี้ยอันนี้ของอันนี้อันนี้กูอันนี้แบบกูใช้ของของจริงละเอาชมพูไหมไอ้ชมพูเป็นเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ไอ้ชมพูน่าจะเป็นกิ้งก่าเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวไอ้ชมพูเป็นหมอผีไหมเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้ชมพูเป็นกิ้งก่า
นั่นนั่น
ทำไมอ่ะเหี้ยก็กูใช้
ข้ามนะข้ามข้ามไปเดี๋ยวกูช่วยข้ามไป
วิญญาณเหี้ย
ไอ้เหลืองมันหมอไอ้ส้มลากศพหมอนั่นอืมเอาไอ้ชมพูไป <sighs> ไอ้เหี้ยเผลอๆกูบอกเลยเหลือแต่ตัวกลางอ่ะตัวกลางถ้ามึงไม่เอาแฝงออกอ่ะกูบอกเลยแพ้นะตัวกลางอ่ะ
ชมพูชมพูกิ้งก่าส้มส้มส้มตะกะใช่ไหมเออกูกูไม่มีอะไรจะเสียแล้วอืมกูก็ฆ่าไม่พวกมึงไปฆ่ากันเองแค่นั้นเห็นส้มวิ่งไล่เหลืองอยู่ เออแล้วแล้วใครแก้ปฏิกรณ์วะก็ส้มไล่เหลือง อืม อันนี้งงนะ
ป่วยไอ้เหี้ยไว้แจ็คกูบอกให้เดาไอ้มิ้นวิญญาณแม่งก็ไปเดาใครก็ไม่รู้ ป่วย ป่วยมิ้นอะเป็นวิญญาณอยู่แล้วแหละไอ้เหี้ยอย่างที่กูบอกอะหรือเปล่าวะกูว่าไอ้มิ้นอะวิญญาณไอ้เหี้ย ป่วยไอ้เหี้ยเสียค่าไม่เหรอไอ้เหี้ยแม่งเสียเวลาไอ้เหี้ยแพ้แพ้แบบนี้แล้ว เหี้ยโวยทับทิมไอ้เหี้ย
โหวตผมมาโหวตผมมาจะไปเล่นตามใหม่ละ
เออกูโหวตส้มมากูโหวตส้มมา
เอากูออกเถอะ กูไม่อยากเล่นเกมนี้แล้วเฮีย กูไปเล่นตาใหม่แล้ว
กัปตันอเมริกาเคยพูดไว้ แบบนี้ทั้งวันยังได้ ปะเฉียบ
เออไอ้เหี้ยมันมึงอะบอกหมดไปแล้วไอ้เหี้ยทับทิมไอ้เหี้ยมันรู้หมดแล้วไอ้สัส ไอ้เหี้ยแพ้อยู่แล้วไอ้เหี้ย มึงไม่ต้องคิดอะไรมึงไม่ต้องกดปุ่มละ ปล่อยให้แม่งไอ้นี่ไปไอ้เหี้ยไงก็แพ้ไป ไอ้มึงโหวตมึงโหวตตะกาดีกว่าใครใครเป็นตะกาวะแล้วมึงให้แฝงกันดีกว่าเว้ย
บทชมไปเลยบทชมไปเลยบทชมไปเลย
โหวตมาโหวตมาโหวตเลย
บทชมไป อืมไอ้เหี้ย
เขาบอกแล้วบอกแล้วไอ้เหี้ย
หวยมันด่าอะไรไม่รู้เรื่องเป็น
ชม นะ
ไอ้เหี้ยเป็นฮันเตอร์
อีกหนึ่งผลงานที่ยิ่งใหญ่ ฮ่า อีกหนึ่งผลงานที่ยิ่งใหญ่
ไอ้กว่าเป็นฮันเตอร์แต่ไม่ยอมบอกไอ้เหี้ย ต้องมันก็ต้องเชื่ออยู่แล้วว่าไอ้เหี้ยฮันเตอร์นะเว้ย ไอ้เหี้ย